วันนี้นะครับเราก็จะมาทำ quest ของโนริโอะอีกแล้วนะครับ ก็คือต่อจากคราวที่แล้วที่เราไปช่วย โนริโอะนะครับตามหาโฮจิกันนะครับ แล้วก็อันนี้คือเรื่องราวต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ หมอยาฝีมือดีจากวัดที่ท่านโนริโอะจำวัดอยู่ ยอมจำนนต่อพวกมองโกเพื่อแลกกับการละเว้นหมู่บ้านอากาชิมะ เป็นการกระทำที่มีเกียรติแต่ไม่มีทางบรรลุผล เราต้องตามหาหมอยาคนนี้เพื่อช่วยเขานะครับ ก็คือโฮจินั่นเอง นะ จ้ะ เอาละ ไปกันเลย มีระฆังเบ้อเร่อเลยฮะ อยากเข้าไปอยู่ในระฆังจัง <laughs> แล้วก็ให้เพื่อนตี <laughs> หูแตก
酒井様。
ノリオ。
ท่านสาไข สาไข ท่านสาไข หลวงพี่โนริโอะ โอเค
皆方針を案じていますが、
เราทุกคนเป็นห่วงโฮจิกันทั้งนั้น
たまには気を休めないと。
เราต้องพักผ่อนบ้าง พวกเขาต้องพักผ่อนบ้าง
ああ、楽しんでおるようだな。
ช่วงเวลาเช่นนั้นหาได้ยากยิ่งในปัจจุบัน
昔の私のようです。
อาตมาก็เคยเป็นอย่างพวกเขา
菰田の戦の後、
ข้าเองก็ไม่ใช่คนเดิมที่เคยเป็นในคืนก่อนเกิดเหตุที่โคโมดะเช่นกัน
俺も変わってしまった。
地獄でしたか。
เลวร้ายแค่ไหนหรือ
菰田か？
โคโมดะนั่นแหละ
ああ。
เลวร้ายมากเลยแหละ
皆討ち死に。
ทุกคนตายกันหมด
浜は血を吸って真っ赤に染まり、
ชายหาดเจิงนองด้วยเลือดจนดูคล้ายแป้งเปียก
まるで泥の沼。この世の景色ではない。
ดีใจเถอะนะที่ท่านไม่ได้มาเห็นกับตานะ
我らは南へ向かい、
เราขี่ม้าลงใต้ทั้งวันจนมืดค่ำ
日が暮れて、ひどい嵐で立ち往生に。
พายุรุนแรงทำให้เราเคลื่อนที่ได้ช้ามาก
ある村で休んでいましたが、
เราแวะที่ไร่นาเพื่อนอนเอาแรงสัก
悲鳴で起きると、
2-3 ชั่วโมง พอตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง
母屋が燃えていた。
บ้านลุกเป็นไฟ
猛虎の仕業でした。
พวกมองโกบุกปล้น
縛られて金田へ運ばれ、
พวกมันล่ามโซ่เราแล้วไปที่คาเนดะ
その後は、
หลังจากนั้น
討ち死にの方がマシだ。
อาตมาอยากสู้จนตัวตายเหลือเกิน เศร้าจัง
方針の所在が分かりました。
อาตมาพอจะรู้นะว่าพวกมันพาโฮจิไปที่ไหน
すぐに立つか。
ท่านอยากไปตอนนี้เลยงั้นดิ
はい。
ใช่แล้วแหละ ต่างคนต่างเจอเรื่องทุกข์นะครับ ปึ้ง ลงมือ3ครั้ง ดวงตา3คราว เศร้าทั้งคู่
行き先は？
海岸の野営地、
จุดหมายคือที่ไหน ค่ายบริเวณชายฝั่ง
北へ向かう猛虎の船はそこで捕虜を乗せるのです。
เรือของทัพมองโกจะไปที่นั่นเพื่อรับเสบียงและเชลยระหว่างเดินทางขึ้นเหนือ
沖に出られたらしまいだな。
เราจะช่วยเขาไม่ได้หากพวกมันนำตัวเขาออกทะเลนะ
酒井様、
ท่านสาไค
この戦を終えたら
เมื่อศพจึกนี้แล้วโยมจะทำอะไรต่อหรือ
どうなさいます？
ข้าจะสร้างใหม่
いつか故郷の近江に戻り、
ข้าหวังว่าสักวันจะได้หวนคืนสู่หมู่บ้าน
再興するつもりだ。
หาทางบูรณะ
私にもそんな気力があれば、これまでの人生、
อาตมายังรู้สึกเช่นนั้นต่อวัดของอาตมาก็คงดีชีวิตของอาตมา
道は明らかでした。
เรียกได้
悟りの境地を目指し、
ว่ามีเส้นทางที่ชัดเจน
仏に仕える。
จะเดินมรรคสร้างครอบครัวรับใช้วัด
それでよかったのです。
なら続ければいいだろう。
ป่าสน ท่านก็ยังทำได้นี่
入門したのは兄がいたからです。
อาตมาอุปสมบทตามพี่ชาย
これ。
からもずっと
และนึกถึงภาพลูกๆของอาตมาเติบโตไปพร้อมๆกับลูกของท่านพี่เอนโจมาตลอด
兄と共に修行してゆくものだと思っていました。こんなことになるとは。
ภรรยาของเราสองก็สนิทกันมากขึ้น ก็คือพาที่ญี่ปุ่นนะครับทุกคน เขามีเมียได้นะ โนบุไปอ้าว วิ่งเลยข้าทำไมเนี่ย ไปเลย
全てを奪われたわけではない。
พวกมองโกไม่ได้ช่วงชิงไปทุกสิ่งหรอกนะหลวงพี่โนริโอะ
いつか猛虎は消えるが、
สักวันหนึ่งพวกมันจะไป
お主の人生は続く。
และท่านจะยังมีชีวิตให้ลิขิต
もう私の人生ではありません。
หากแต่อาตมารู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ใช่ของอาตมาเพียงคนเดียว
死んでいった兄や仲間の供養をせねば。
อาตมาต้องใช้ชีวิตแทนเอนโจและนักบวชรูปอื่นที่จากไป
酒井様も菰田で死んだ者の命を
อาตมารู้สึกเช่นนั้นต่อเหล่าซามูไรที่ดับสูญณโคโมดะบ้างหรือไม่รู้สึกราวกับว่า
背負っているのだ。
อ้าวอะไรวะเนี่ย ใช่แล้วกัน
そうだな。
<laughs> เคยสิ
死んだ者の分まで生きねば。
ราวกับข้าต้องใช้ชีวิตให้มีค่าเท่ากับซามูไรนับร้อย
ですがたやすくはありません。
แต่นั่นดูจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ
そうかもしれん。
นั่นอาจเป็นคำตอบก็ได้
猛虎襲来前の人生が遠い昔のように思います。
ชีวิตก่อนมีศัตรูรุกรานนั้นเป็นเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้อื่น
人事のように。
หรือเป็นเรื่องตั้งแต่ครั้งยาวไว้
20 年も経てば今日のこともそう思える。
อีก20 ปีให้หลังท่านอาจนึกถึงช่วงเวลานี้ด้วยความรู้สึกเช่นนั้นก็เป็นได้ท่านซาไค
酒井様、方針は暴力を嫌うとお伝えしましたよね。
อาตมาเคยเล่าว่าโฮจิต่อต้านความรุนแรงเป็นอย่างยิ่งใช่หรือไม่
僧兵を非難しておるそうな。
ท่านบอกว่าเขาไม่ลงรอยกับพระลูกอื่นๆนี่
奴は武具すら嫌いです。
เขารังเกียจอาวุธทั้งหลายรวมถึงโยมและของ
太刀も薙刀も。
助け出したら何を好むのか教えてもらおう。
อาตมาด้วย เมื่อเขากลับสู่หมู่บ้านอากาชิมะอย่างปลอดภัยแล้วจะเทศนาฆ่าสักแค่ไหนก็เอาเถอะใกล้ถึงค่ายแล้วแหละ
間もなく野営です。
ผมละไม่ชอบตอนวิ่งไปอ่านซับไปจัง <laughs> อ่านไม่ทัน โอ้เฮ้ยมีคน
万平です。倒しましょう。
เอาเลย อย่าให้รอดไปได้โอ้โหกระโดดก็ยิงอย่างนั้นหรอ
野営を見渡した。
เราต้องหาทำเลเพื่อมองดูทั่วค่ายให้ชัด
あの蔵はどうです？
よし、行くぞ。
ยุ้งข้าวทางนี้ดีไหม เอาเลยไป ไปเอาเลย เข้ามาแอบในนี้ก่อนสินะ นี่มันยุงข้าวหนังไทยชัดๆแบบพระเอกนางเอกมาฝนตกฟ้าผ่าอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะ
方針を見つけましょう。
เราต้องหาโฮจิให้เจอ ใช่ครับทางไหนครับ ตรงนี้เหรอ
誰か囚われておるな。
พวกมองโกจับใครบางคนขังไว้ที่นั่น
方針です。
ต้องใช่โฮจิแน่
俺ならば兵に見つからずたどり着け。
หากข้าไปโดยลำพังข้าจะไปถึงตัวเขาได้โดยที่พวกมันไม่รู้ตัวนะ ก็คือให้ โนริโอะเฝ้าที่นี่สินะ
猛虎ののろし筒のろしを上げて
ปืนใหญ่ส่งสัญญาณของมองโก
中央に引きましょう。
อาตมาจะยิงเพื่อล่อความสนใจของพวกมันส่วนข้าก็จะพาโฮจิหนีออกมา
その隙に救い出す。
โอเค
方針を助けたらあそこで会おう。
หลังข้าได้ตัวโฮจิแล้วเราจะไปพบกันที่นั่นนะ
私が遅れても気にせずに、
หากอาตมาล่าช้าก็ไม่ต้องรอพาโฮจิกลับบ้านเถิดอาตมาดูแลตัวเองได้
必ず方針を村まで届けてください。生きて赤島でお会いしましょう。
ไว้เราทั้งสามค่อยพบกันที่หมู่บ้านอากาชิมะเจ้ายิงปืนใหญ่ส่งสัญญาณข้า
のろしが上がったら方針を救う。
御仏のご加護がありますように。
จะไปช่วยโฮจินะ ขออมิตาพุทธคุ้มครอง อ่ะไป ตามแผนเราต้องไปชิงตัว แล้วก็โนริโอะยิงปืนล่อและไปพบกันที่ฝั่งตรงนู้นนะครับ มีกี่คนตรงนี้2คน ตรงนั้น1คนเลย โอเคไปเลย ไปช่วย โฮจิกันก่อนทางนี้ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเด่นแน่ มีหมวกเป้าอ่ะ เฮ้ย ไม่มีหมวกไม่มีหมวก สวยสิครับ ไร้หมวกก็ไร้ชีวิต <laughs> ไปต่อได้ เอาคานเฉย ไม่คาน แอบ มีหมวก แต่หมวกนี้ผมว่ายิงได้นะ แต่ว่าเพื่อนจะได้ยินครับเพราะฉะนั้น เราจะใช้กระดิ่งยาพิษของเรา ให้ไปตายตรงนู้น ไปเลย
Арво!
ดีแล้วก็ตัวนี้ พอตัวนั้นตายปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเดินมาหยิบกระดิ่งหลังป้อมนี้ครับ แล้วก็ตายตามกันไป <laughs>
Яг юм харсан да.
ไป
Яасан бэ?
สวยครับ แล้วก็ไปจัดการยามตรงนั้น เอาเรื่อง อ้าว โอ้เดินอ้อมซะอย่างนั้น กระดิ่งพุ่ง
За,
กระดิ่งเอ้า
юу жалта?
ทำไมกระดิ่งไม่พุ่งอ่ะ ไม่นะทีหนึ่ง
Яг юм харсан да. Яасан бэ?
ทีหนึ่งทีหนึ่ง กระดิ่งพิษกระดิ่งพิษ เรียบร้อย ไปต่อครับไปต่อ มีสองคนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ มีทหารการอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเค กระดิ่ง หนึ่ง แอนกำจัดหนึ่งคน
Яг юм харсан да. Юу вэ?
แล้วก็คนตรงนั้น นี่ผมใช้กระดิ่งฆ่าได้ครบทุกคน <laughs> จะดีเหรอ มัน
Энэ хой.
<laughs> แทงช่วย
Энэ нэг байна.
คนตรงนั้นหันมาทางนี้
Ямар нэг юм харав уу?
เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้า
Тэрэнтэй
เอ้า ไม่ทันแล้ว ต้องจัดแล้วงานนี้ เดี๋ยว โอ้โห ทิ่มกันมาอย่างนี้เลยเหรอครับ ไม่ดีมั้งครับเนี่ย ผมบอกเลยนะ มันไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แล้ว พี่เหรอลูกพี่ ลูกพี่ก็ต้องเจอ ท่าเตะเตะ ซับ เตะซับซับ สวรรค์ลงทัน ไป นินจานินจาโอเค เดี๋ยว หมุน1 2 3เตะเตะหลบก่อนแล้วก็คว้างมีด ฟันเตะ สับโอ้ยใครยิงมา เดี๋ยวใครยิงมาโดดหลบโอ้โหเกือบ ใครยิงวะไอ้นี่สินะเอ้ยหลบ สับสับโดโซอะไรเล่าเดี๋ยวก่อนมีด สับมันเรียบร้อยไหม มีดทีนึงสับเรียบร้อยอีกตัวกันได้ยังไงอะครับ อย่านะได้โปรด
ノリオ、やったな。
เยี่ยมยอดสหายเอ้ยทีนี้ทหารมองโกก็จะแห่กันออกไปแล้ว
蒙古の注意がそれるぞ。
โอเค โอ้โห เตียวแตกตลอดขนาดใช้กระดิ่งเลยนะเนี่ย คือเมื่อกี้ ผมดันโยนกระดิ่งไปที่ศพครับ <laughs> เป็นเรื่องเลยฮะทุกคน เอากับเขา ได้โปรดช่วยแค่ด้วย โฮจิ เข้ามาแล้ว
あなたは
เกิดอะไรขึ้น
どなたです？
ท่านเป็นใคร
仲間だ。逃げるぞ。
สหายเราต้องไปแล้วนะ อาตมาไปไม่ได้
蒙古が杉寺に連れて行っ
พวกมองโกจะพาตัวอาตมาไปที่วัดป่าสน
あそこの人々を急ぎ治療しなくて。
ผู้คนที่นั่นต้องการหมอนะ
無駄口は聞かぬ。
ตอนนี้ไม่ใช่เวลาแล้วเสียใจด้วยแต่อาตมาต้องอยู่ที่นี่
私は残らねば。
อ้าวแล้วเรียกให้มาช่วยทำไมเนี่ย
酒井様、
จิน
方針。
โฮจิ
ノリオ、
ท่านโนริโอะท่านมาทำอะไรที่นี่
なぜここにおる？
近くの蒙古がのろしに気づいた。
ปืนใหญ่ทำให้กองปล้นสะดมที่อยู่ใกล้เคียงมุ่งมาทางนี้อีกอึดใจก็จะมาถึงแล้ว
向かってきます。
方針、下がれ。我らが守る。
บ้าแท้ หลบข้างหลังไว้โฮจิเราจะไม่ให้พวกมันถึงตัวเจ้าหลวงพี่โนริโอะเตรียมตัวให้พร้อม ฮะ ปกป้องว่ะ มายัง ปัจจันแน่ คือจุกได้เหรอ เฮ้ยมาแล้ว ไม่ได้ครับต้องเสียบแล้วเอาเลยละกัน เดี๋ยวโอ้โห ใคร เดี๋ยวนะ มันจะไปถึงตัวแล้วไม่ นะ แก ตายซะ ข้าเองโนริโอ ข้าเอง คนอื่นอยู่กับท่านด้วยไหม ท่านโนริโอ อ้าวหมดแล้วเหรอ ว่า ไม่หนุกเลย คุยต่อ เลยแล้วกันนะ
皆死んだ。
ไม่มีลูกอื่นแล้วเหลือเพียงอาตมา
私だ。
すまない。
ต้องขอโทษจริงๆอาตมาเอง ก็ไม่อยากให้เกิดการนองเลือดเลย
助けになればと思った蒙古は私を探していた。
พวกมองโกตามหาตัวอาตมา
皆を救うため従った。
อาตมาจึงยอมมอบตัวเพื่อรักษาชีวิตผู้อื่น
どうして所在を知られた？
พวกมันรู้เรื่องที่อยู่ของท่านได้ยังไง
それは私にもわからん。
พวกมันรู้ว่าอาตมาอยู่ที่อากาชิมะ
だが杉寺に戻るよう脅された。
และหมายจะพาตัวกลับไปอย่างวัดป่าสน
治療のため。
ด้วยต้องการหมอยา
敵の傷を癒すつもりなのか。
ท่านจำใจจะเยียวยาศัตรูที่บาดเจ็บอย่างนั้นหรือ
苦しみに敵味方が
จะชาวมองโกหรือญี่ปุ่น
あるのでしょう。
ก็ล้วนมีทุกข์
敵
気によるな。
บ้างก็ตามกรรมตามสนอง
もしかして
ทว่าหากเป็นเช่นนี้
杉寺は落ちたのか。
แสดงว่าวัดป่าสนพ่ายแล้วงั้นหรือ
どうだろうか。
อาตมาก็ไม่ทราบ
ノリオ、
โนริโอ
援兵が来る前に後進と村に戻れ。
ท่านพาโฮจิกลับหมู่บ้านไปก่อนที่กำลังเสริมจะมาถึงเถอะนะ
蒙古が来たら。
พวกมันต้องคิดแก้แค้นเป็นแน่
俺も一緒に手立てを練ろう。
ไว้ข้าจะไปตามพบที่นั่นเพื่อวางแผนป้องกันกันแล้วกันนะ โอ้โห ปึ้งลงมือ3ครั้งลวงตา3คราว ก็คืออย่างนี้ครับ โฮจิเนี่ยเขาเหมือน ชอปเปอร์เลยอะในวันพีซอะคือ คนเป็นหมอครับไม่ว่าจะเป็นศัตรูหรือว่าเป็นพวกเดียวกันนะครับ เขาก็มีจรรยาบรรณว่าคนเจ็บก็คือคนเจ็บครับ ก็คือต้องรักษาไปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็คือต้องรักษา นะครับเป็นจรรยาบรรณของหมอที่ดีนั่นเองนะครับ โอเค จบเรื่องของโนริโอใน part นี้แล้วนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ ผมโมเด็ม ไปแล้วเราเจอกัน เจ.